สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพาไปเด็ดเม็ดผักหวานป่านะคะ ที่เพาะไว้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ โดยการใช้เมล็ดหยอดหลุมนะ บางหลุมก็งอกขึ้นมาแล้ว บางหลุมก็ต้นแก่แล้ว พอที่จะเด็ดเมล็ดได้นะคะ การป่าที่งอกขึ้นมาแล้วนี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยเร่งในการแตกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะถ้าเราปล่อยไว้ให้ผักหวานป่านี่สลัดเม็ดเอาเองเนี่ยก็จะกินเวลานานนะคะ บางครั้งเมล็ดนี่ต้องเน่าก่อนนะคะ ถึงจะเด็ดได้ อันนี้วิธีการเด็ดก็คือให้ก้านนะคะ ก้านที่อยู่ติดเมล็ดนี่มีสีเขียวก่อนนะคะ เนี่ยตัวนี้นี่มีสีเขียวแล้วเราก็เด็ดเลยนะคะ โดยการเด็ดเอาเมล็ดออกก็จะเหลือเนี่ยตอสีเขียวๆเนี่ยนะคะ ส่วนรากก็จะอยู่ที่ดินนะ จากนั้นเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาตรงนี้นะคะเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ยังไม่พอที่จะเด็ดนะคะเนี่ยเพราะว่าลำต้นเนี่ยยังไม่เขียวมากพอนะคะ ยิ่งให้เขียวมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเนี่ยเพราะว่าตอนปลายก็ยังขาวๆอยู่ ถ้าเราเด็ดออกเขาก็จะแตกตรงปลายเลยนะสำหรับต้นเนี่ยแต่ถ้าปล่อยให้ติดอยู่อย่างนี้ก็เป็นเวลานานนะ อย่างหลุมนี้นี่มดคันนะมาทำรังใส่ ก็เพิ่งจะงอกนะคะ หลุมนี้จะเป็นหลุมเก่านะคะ ก็เลยมีต้นเล็กๆสีเขียวนี่เขาขึ้นมาจากรากต้นเก่านะ ส่วน2เม็ดนี้เป็นเม็ดที่ปลูกใหม่นะ ยังไม่พอที่จะเด็ด เพราะว่ารากของเขาก็ยังขาวอยู่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่เห็นรากนะ เพราะว่ารากหยั่งลงไปแล้ว อย่างหลุมนี้นะคะนี่จะมีอยู่2ต้นนะ ก็ยังเขียวไม่มากพอ ยังไม่พอเด็ดนะคะ นี่เนี่ยจะมีหอยทากอยู่ด้วยที่มากินเมล็ดนะคะ หอยทากพวกนี้นี่ อย่างตัวนี้ก็พอที่จะเด็ดแล้วนะคะเนี่ยตรงส่วนขาวนี่จะเป็นรากของเขา ส่วนเขียวนี่จะเป็นต้นนะคะ เราก็เด็ดทิ้งไปเลยนะ เอาเด็ดเมล็ดนี่เด็ดทิ้งไปเลย นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมี2เมล็ดนะคะ เนี่ยก็เขียวแล้วนะ ตัวนี้นี่ เนี่ยเดี๋ยวย่าจะเด็ดให้ดูนะ เนี่ยเราก็เด็ดแบบนี้เลยนะ เห็นไหมคะนะเขาก็จะเหลือต้นอยู่นะ อันนี้2เมล็ดนะคะ ถ้าเมล็ดแตกแบบนี้ก็แสดงว่ารากของเขาหยั่งลงไปแล้วนะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็เขียวนะ เนี่ยก็ฝังค่อนข้างลึกหน่อยนึงนะคะนี่ก็เด็ดออกนะ เม็ดมันเราก็ทิ้งไปเลยนะ เราไม่รอให้มันสลัดเมล็ด ถ้ารอให้สลัดเมล็ดนี่บางทีเกือบเดือนนะคะ แต่เท่าที่สังเกตเนี่ย จะปลูกตามแนวนอนนะคะเราจะได้เห็นรากเห็นลำต้นแล้วก็สะดวกในการที่จะเด็ดแล้วเวลาที่เขาจะสลัดเมล็ดนี่ก็สลัดง่ายกว่าเราปลูกตามแนวตั้งนะคะถ้าปลูกตามแนวตั้งนี่รากอย่างถึงไหนเราก็ไม่รู้นะแล้วเวลาเขาสลัดเมล็ดก็ สลัดยากด้วยนะเนี่ยเพราะว่าเป็นลักษณะแนวต้นตรงตั้งตรงนะรากของเขาก็จะดิ่งลงไปเลยนะเมล็ดเขาก็อยู่ข้างบนเราก็มองไม่เห็นต้นก็ทำให้เรานี่ไม่สามารถรู้ได้ว่าต้นเขาแก่พอที่จะเด็ดหรือยังก็ต้องรอให้เขาสลัดออกเองนะคะ อย่างตัวนี้ก็แตกแล้วนะ แต่ว่ารากยังมีสีขาวอยู่ยังไม่แก่พอนะ ถ้าเราจะเด็ดเมล็ดนี่ก็ต้องให้บริเวณโคนต้นที่อยู่ติดกับเมล็ดนี้เป็นสีเขียวนะคะยิ่งเขียวเข้มได้ยิ่งดีนะคะนี่ตัวนี้ก็เขียวมากแล้วนะพอที่จะเด็ดได้แล้ว อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่เราเด็ดนะคะเนี่ยเมื่อเราเด็ดแล้วเขาก็จะมีลักษณะต้นเขียวๆเป็นตออยู่แบบนี้นะเนี่ย ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะในการที่เราจะเร่งให้ผักหวานป่าแตกต้นได้เร็วนะถ้าปล่อยให้เขาสลัด เมล็ดเอาเองเนี่ยก็จะยากเสียเวลานานนะคะโดยเฉพาะเราปลูกในแนวตั้งเนี่ยยิ่งเสียเวลามากกว่าจะสลัดเมล็ดได้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวนะคะเนี่ย อันนี้เราก็เด็ดได้ไม่พร้อมกันนะคะเพราะว่าการแตกของเมล็ดไม่พร้อมกันขึ้นอยู่กับสภาพของหลุมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ให้น้ำสม่ำเสมอนะปลูกไว้แล้วเราก็ให้น้ำครั้งเดียวนะก็คลุมถ้าเราคลุมฟางหนาหน่อยความชื้นเขาก็จะอยู่นานเขาก็จะงอกได้ดีแต่ถ้าเราไม่คลุมฟางไม่อะไรเลยเนี่ยเขาก็จะแห้งอย่างตัวนี้นี่หอยทากมากินนะคะนี่ กินขาดออกจากเมล็ดเลยเนี่ยก็จะเหลือรากเขาอยู่นะเนี่ย ไม่แน่ตรงรากเขานี่เนี่ยตรงนี้นี่อาจจะแตกต้นขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ยก็อาจจะเหลือเป็นต้นขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกัน วันนี้ย่าก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในการเร่งให้ผักหวานป่านี่แตกยอดเร็วนะก็คือวิธีการเด็ดเมล็ดของเขานะหลายคนก็ไม่เด็ดนะก็ทิ้งไว้เลยนะคะก็แล้วแต่เราจะเลือกเอาวิธีไหนนะคะวันนี้ย่าก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ